สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มารดน้ำบ้านสวนนะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกกำลังเริ่ม เติบโตขึ้นมาครับ บรรยากาศดีๆสวยๆงามๆครับ มีความสุขในชีวิตบั้นปลายชีวิตแล้วนะครับพี่น้อง
ที่บ้านสวนเรียบร้อยแล้วครับเลยก็มานั่งกินข้าว ที่บ้านสวนนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีลมชิวๆอากาศเย็นๆครับพี่น้องก็ มีส้มตำครับพี่น้องนี่ครับส้มตำ โอ้ยังอร่อยครับพี่น้องนี่ส้มตำข้างทางครับ อืมอร่อยครับน้อง ข้าวเหนียวพี่น้องตามด้วยข้าวเหนียวนะครับ ห่อเล็กๆห่อ ไม่ถึงร้อยพอกินพออยู่ครับพี่น้อง อร่อยครับพี่น้อง ไก่ครับไก่ย่าง ไก่นี่หัวใจไก่ครับเนื้อไก่นะครับพี่น้อง อือหืออร่อย ครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง อือหือ อร่อยไก่ย่าง ด้วยผักนะครับ กระหล่ำครับพี่น้อง ครับ ส้มตำพี่น้อง ปู ปูปลาร้าพี่น้อง อืมอร่อยมากครับ ผ่อนคลายครับหลังรดต้นไม้ที่บ้านสวนเรียบร้อยก็มานั่งกิน ชิวๆบรรยากาศ เย็นมองท้องทุ่งนามองนกมองหนู ข้างหลังก็จะมีต้นไม้กล้วยไม้สวนที่เอามาปลูกไว้ครับ ต้นไม้ กำลังทยอยเริ่มปลูกแต่วันนี้จะไปเที่ยวงานนเรศวรครับ หรืองานกาชาดเมื่อก่อนนี้เป็นงานกาชาดเดี๋ยวนี้เป็น งานแผ่นดินนเรศวรแล้วครับพี่น้องไปซื้อต้นไม้สักสองสามต้นมาค่อยๆลงๆปลูกๆครับ อืม อืมอร่อยมากครับ พี่น้องไม่ค่อยเผ็ดแล้วผมไม่ชอบกินเผ็ดพี่น้อง กินเผ็ดมากท้องไส้ไม่ค่อยดีครับพี่น้อง อืม อร่อยมากพี่น้องตามด้วยผัก ข้าวเหนียว อร่อยครับน้อง ข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง น้ำ ชอบบรรยากาศอย่างนี้ครับพี่น้อง ลมเย็นๆมองท้องทุ่งนามีนกมีหนู ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวไปไม่ทันไม่ถึงเดือนแล้วครับ หยอดข้าวอีกแล้วครับ ปลูกข้าวอีกแล้วครับพี่น้อง แล้วแบบนี้ว่าชาวนาไม่รวยไม่รวยได้ไงโอ้โหทำ ทำนาแม่งเดือนเว้นเดือนเดือนเว้นเดือนเนาะ สี่ครั้งห้าครั้งครับ เดือนละครั้งเดือนละครั้งเลยครับพี่น้องชาวนา ครับกินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง จบถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องขอบคุณครับ สาธุสาธุนะครับพี่น้องขอโชคดีมีเงินมีทองครับ ปีใหม่ ปีใหม่เข้ามาแล้วเนาะ อะไรก็ใหม่ใหม่ใหม่สิ่งไม่ สิ่งไม่ดีก็ปล่อยทิ้งทิ้งทิ้งไปเริ่มต้นใหม่เริ่มชีวิตใหม่ครับ เนาะครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบาย